เอาหูเปิดหูกันนะ
ของเน่าๆก็เอามากินเนี่ยเห็นบ่เนี่ยเอาไว้แต่เมื่อใดแล้วเนี่ย
ก่อนก็แพงไว้ โอ้ยหมู่บ้านนี่
วี
เขาใส่บาตรมาหมู่บ้านโอ้มือเศร้านี่มาได้
แต่เขาว่าให้ก็ได้ใส่หู แต่เขาบอกให้ก็ได้ใส่หู
เออ เปิด
ยังมาเบิ่งหน้าบ่บอกให้ดอก
ยังบัด ยินอยู่บัด
โตมาที่บ้าน
บอกยังให้แล้วบ่ได้เด้บ่เด้อ
เออ
บอกให้บ่ได้กันใส่หูแล้ว เป็นบุญยามใดก็ไปนอนพุ่นล่ะนำ ไปนอนอยู่บ้านนำเป็นบุญเป็นงานยามใด
นั่นใส่
มันต้องโกง
บางอันบางรอพระ พระเป็นเสีย
ได้ขึ้นบ่
บ่แม่นเสียได้คืนอยู่อั่น เพิ่นนั่นฝากไว้ บัดนี้ลูกหนี้บัด ลูกไปห้องน้ำ
ว่าพาผมนั่นบ่อ๋อ
ครับ บ้านเขาเอามาคืนให้อยู่ พระคือกันกับหลวงปู่นั่น เพิ่นจำเขาบ่ได้นะ ฝากไว้ เอามาไว้ไปใส่ว่าซั่น มันลักพระผมนะ พระนำแนวว่าซั่น ไปนำไสแล้วปู่ซั่นน่ะบ่เห็นบ่รู้จักผู้ใดเนาะซั่นดอก
ได้ยินได้ยินอยู่ตาเสียงอยู่
จักสิไปนำไสแล้ว บ่ทันโดนเขาก็เอาคืนมาให้เพราะว่า ยามเพิ่นน่ะนะ นี่แล้วผมก็นำหาปู่อยู่เนาะ ปู่ฝากไว้นำผมเนี่ยเขาก็เอาคืนให้ ว่ามันลักของผมมันลักของผม
ได้ยินอยู่ได้ยินอยู่ ใส่น้ำบานโอ้กินยากินยากินยา
กินยา
เอาไปแล้วไปขึ้น
กินยา
บ่ต้องกินน้ำเย็นดอก
เอามาให้บ่ได้บ่
เอาให้เดี๋ยว
แล้วผมล่ะกินหยังน่ะผมบ่เนี่ย
เอาจากกินไปกินไม่ได้ละ
เพิ่นตากเพิ่นแก่หมากเพิ่นหลายๆ
เออแนวเขี้ยวหมากเพิ่น ผู้ ไอ้ เขียนคูน บักหมากว่ะ ไม่ได้โทรบอกหลาน มันขึ้นมาเนี่ยเพิ่นเอาขึ้นเล็กน้อยเอาหมากมา หมากมาแต่ให้หมากหลายอยู่ให้
เอาไว้ใช้ป่ะน่ะ
โอ้ยไปเทที่เบิด
บ่
เอาไปเทหมา เนี่ยโลที่เบิดแหละ
บ่เอา
เอาไปนี่ก่อนไปนี่ก่อนเดี๋ยวค่อยโล
มาจำกินแก้วเป็นจังบ่หมาน่ะบ่
ฮะ
หากินแก้วเป็นยังบ่
ไหนก็
หมามันกินแก้วอยู่บ่
ว้ายมันกินเบิดแหละมันสิวจักหยังเนาะสัตว์
เจ้ามาแต่หน้าปัง
3-4 ตัวอยู่ในบ้าน
ตัดหญ้า
จะมาแต่หน้าปัง
ให้แท่หน้า ปัง
มันออกมา
เจ้าเห็นหน้าปังเพื่อเธอน่ะ
หน้าปังแล้ว ปัง
หนาวว่าเมื่อคืนน่ะ
โอ้ยกันหนาวเนาะ
นอนผู้เดียวว่ะ
มันมาจกใหม่เนาะมองนี้เนาะ
นอน สบาย
รถใช่ผม
นอนสบายที่ตาย
รถใช่ผมพูด
เอาน้ำมันงุ้มเนี่ยเห็นป้าท่านมา งุ้มเนี่ย
น้องใหญ่อยู่พุ่นมาจกใหม่อีก
เดี๋ยวค่อยโละ
นอนตดใช่ผมพูดเด้อ อยู่ผู้เดียวสิเราก็ได้ อยู่ผู้เดียวนอน
อยู่จังซี่แหล้วผู้เดียวจังซี่
ขยันนี่นะ แกะหันแกะนี่เจาะหันเจาะนี่หนังสือนี่งามเขียนหนังสืองามหนังสือ เขียนหนังสือนี่
อยู่ผู้เดียว มันก็บ่ทำบายไปได้แล้วนอนก็ นอนดีหรอกแต่ว่ามัน
ผู้เพิ่นเคยมาหาตายแล้วบ่
ฮะ
อาจารย์ผู้เพิ่นเคยมาหาตายแล้วบ่
อาจารย์ใด
เพื่อทั้งผู้ล่ะ
ตายแล้วตายแล้ว
ทางใด
ทั้งลมพุ่นว่ะ
ตายแล้ว
อาจารย์ใดอาจารย์ดมอ่ะ โอ้ยยัง
ยังอยู่บ่
อาจารย์ป้าประคามน่ะตายแล้วบ่
ก็จังว่ายังอยู่ว่าห่วย
พอได้ตายใช่น่ะ
ตายนี่หนุ่มๆอยู่เนาะ
ปู่ยังตายใช่น่ะ
บ่มีนะ บ่ตายเด้อ
หาว่าเพิ่นตายเนี่ยไผตายหั่นน่ะ
ไผตายบ่มีคนตายดิ
ทั้งลมซักพุ่นน่ะ ทั้ง
โอ้ปูใหญ่บ่นะปูเจียนนะ
เออ
ตายแล้ว
ตายแล้วตายตั้งแต่ ปีแล้ว
ปู่วิเชียร
อืม แล้วว่ามันไผน่ะแล้วว่าน่ะ แล้วว่าจานดมใช่แล้วว่า
ยานโดนบ่ทันตาย แล้วก็นุ่มเนาะยานโดน
เพิ่นรู้จักอยู่กับหลวงปู่วิเชียรก็ได้
ยานโดน
อืม
แล้วบ่ทันตายแล้วเนาะคุณนุ่มๆเนาะปู่วิเชียรแล้วก็เฒ่าแล้วเนาะ
มันจะอยู่เพิ่นรู้จักอยู่ เอ้ยเพิ่นนั่นเป็น โอ้ยมันเฒ่าแล้วดอกเพิ่นอายุเดียวก็ได้ เท่าไหร่80เท่าไหร่นอ88ปีบ่89ปีบ่
คน88 89ก็ถือว่าอยู่ได้ดีได้โดนเติบบ่เด้
ไม่
89ปีสิว่าซั่น อายุพร้อมสม อายุหลายทอกันแล้วกับนายหลวง
อืม
องค์มัน ภูมิพล เขา
อืม89
ตายกลางพรรษาละ
อืม
ผมไปอยู่
ปู่วิเชียร
นี่ผมไปสวด ยอดมกไก่อยู่
อืม
ถ้าพ้นเขาบ่ เขาจะมาสวดยอดมกยอดมกบ่เป็นทำบ่หูทำ
อืม
ผมไปสวดยอดมกให้3 คืน
เอา ส่วนยอดโมกขึ้นว่าจังไดยอดโมกน่ะเอา
ฮะ
ขึ้นว่าจังไดเอา
โอ้ยจำบ่ได้แล้ว
<laughs> เจ้าอะไรล่ะ
เว้าไปเถอะเลย
จำบ่ได้แล้วว่าซั่น
มันก็สิว่านะโมบ่ก่อน
นะ
มันก็สิว่านะโมบ่ก่อนยอดมุกก็ได้
ขึ้นนะโมก่อนแล้วตั้งนะโมก่อนแล้วจะค่อยว่าเนาะ
หิตุหิตุปัจจโย ติหิตุปัจจโย บ่แม่นบ่ แม่นบ่
เหตุปัจจโยติ ตัวขึ้นต้น แล้วค่อย
อารัมมณวาปัจจโย
เหตุโหตุธรรมกานังธรรมานังไปตัว
เอาปัจจัยมาเอาปัจจัยมาบ่
บ่ได้ปัจจัยเสียเงินตัวไปผมไปจุหันตั้ง สวด3 คืนเสียเงินสุเทียเลย บ่ได้เงินจักบาท
สวดเสียเงิน
เขาบ่ให้บ่
ไผเขาจะหาย พวกผ้าสวดหลายๆ เขาเจ้าก็ถวายแบบโยมก็ได้แต่ว่าเขาก็ บ่เอาอันนั้นเอาไว้คืนวัด
อืม
พระสวดโอ้ยพระเขาเจ้าหลายหลายพระแถวเพชรบูรณ์
คือผู้จักว่าเรา คือผู้จักว่าเรามาเพิ่นมรณภาพ
ไป
ผู้แอวคือผู้จักว่าเราเพิ่นมรณภาพเพิ่นมีคนโทรมาบอกบ่โยมบ่
ลูกชายเพิ่นโทรมาบอก โทรมา พอตายปั๊บก็โทรเลยเหรอเว้ย
อืม
ตายพิษณุโลกตายอยู่โรงพยาบาลพิษณุโลก หลวงปู่ หมดแล้วเด้อว่าท่านหมด หมดอยู่ไสล่ะหมดอยู่โรงพยาบาลพิษณุโลกอัน เอาศพมายังว่าท่านกำลังเอามาเสียวมาว่าท่าน เออคุณละ มืออื่นมือฮื้ออะไรยังสิไปซั่นดอก เขาเจ้าเลยบ่ได้ เขาเจ้าสิเฮ็ดเขาเจ้าเฮ็ดเม่น เฮ็ดม่อนมันเม่นม่อนดกเฮ็ดม่อนดกใส่ไว้
สภาพมันแล้วเนาะ
ยังบ่ได้เผาเทียนี่นี่
อ๋อบ่ได้เผาเท่บ่
ยัง
ปีใดเขาสิเผา
จัก
เอาใส่เมียมไว้เอาใส่โลงแก้วไว้บ่
ใส่โลงแก้วไว้
เออ
พวกนครปฐม ลูกศิษย์เพิ่น
เออ เออ
เอาแก้วซื้อแก้วมาใส่บักใหญ่
อืม
ใส่โลงแก้วนั่นล่ะ คือบ่เผาถิ่มบ่ภาษาคนตายไปแล้วสิไปเฮ็ดอีหยังได้
ขอเลขก็บ่เป็น
ครูบาเพิ่นก็บ่ได้เผาเจ้าหลวงปู่ทบที่ก็บ่ได้เผา
ขอเลขก็บ่เป็น
หลวงปู่ทบเพิ่นก็บ่ได้เผาวะล่ะ
ตะกี้ขอแต่เลข
ยังอันนั้นอยู่หลวงปู่ชดนี่ก็ยังบ่ได้เผา
ไปเลขขอเลขดอนนั่นดอนนี่
สดจ้ะ
หลวงปู่ชดกับลูกศิษย์หลวงปู่ทบ ท้าววิเชียรกับลูกศิษย์หลวงปู่ทบ ทั้งนั้น บ่ได้เผา
ไม่อันนี้ก็ลูกศิษย์เพิ่นบ่นี่ก็ได้บ่ ผู้แอวลูกศิษย์หลวงปู่ทวดคือกันบ่ สายปู่ทวดบ่
พอแล้ว ลูกศิษย์
นี่เป็นเจ้าของเป็นอาจารย์เจ้าของบ่
ลูกศิษย์ เฒ่าเชียนนี่แล้ว
โอ้เนี่ย ก็สายมาจากปู่ทวดเพิ่นแล้วน่ะ
เออ หายไปจากผู้ทบแล้ว
เอาลายปานใดเขียนหัวเสาเอาลายปานใด
ใส่
สิเอาเลื่อยไม้มาเขียนหัวเสาหลักบ้านให้เอาลายปานใด
โอ้ยบ่ได้เอาว่าจะเขียนได้ยุ่นละทำไมที่ใส่สิเฮ็ดมื้อใด
กำลังสิเลื่อยให้อยู่
เอาเลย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 
พกสิเลื่อยให้อยู่ สี่ต้นเขียนให้ได้เด้อ สิเอาปากกามีจิกมาเขียนแล้วสิไปเล่นโรเตอร์เอา
สี่ต้นเอาห้าต้นตัว
ห้าต้นบ่
ในกลางบ้านต้นหนึ่งเลย
เออห้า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 นะ เก่งเด้น่ะ เขียนใบ เขียนใบแผ่นทองแผ่นหยังนี่เก่ง
เขียนพระอรหันต์8ใส่เขียน อิติปิโส8ทิศ
ที่ปิโสแปดทิศนี่
อีราชากตาลาสาติหังจาโตโดเป็นนั่งพิตาโลพุทธพุทธนี่เขียนใส่ เขียนใส่ต้นละส
มหาราชาทิตาลัทโธตตาลติปัสสะตติคันทัปปานังอธิปติ
องบท มันสี่ต้นเด้
ห้า
มหาราชา
หาต้นอันหนึงว่าได้เขียนดอกเขียนแต่
ตัสสะภะโวอินทมา
ปุริมันจ่าใส่
เอาปริปัจจะจำได้บ่เนี่ย
ติมันตาอิทัสโส
จำได้
เอาคิดอ่านพอมึงดูเอา
โมทนา
บ่นะ
บ่นะบ่นะ ปริปัจจะทิสังลสา
แต่หาโป้จ่าพุ่น
อาฟัววะ
ไปสวดรอบบ้านก็ต้องสวดเสาบ้านนี่ เวลาไปฝังเสาต้องว่าดิ
ว่าจังได
ฮะ
ว่าจังได
ลัทธิสมิงทีสาภาเคนี่แหล้ว
โอ้
สันติพระมิสิกาเตปิตุเมวละคันโตอโรคาเยวาตุเขนะจานี่แหล้ว
เขียนให้ดีเด้อ
เอา ต้องสวดเด้ผมต้องไปสวดรอบ
เขียนแผ่นทอง
มานี่กะ
ตัวทำเป็นบัดอ่านพร้อม
เวลาเอาติด เอามาร่วมไปสวดยามมื้อเช้า สวดมนต์ใส่สวดเสร็จใส่เด้ สวดหลักแต่ก่อนนี้
อืม
เอาไปสัน ต้องไปสันเพศบุญเหรอสัน ไปสันเศร้าพุ่น เขาจะไปฝัง
ถวายนั่นสิมาฮับเอาดอก ถวายเหรียญรับรองสิมาฮับเอา ถวายเหรียญรับรองสิมาฮับเอา ไปสันเขาอยู่เหรียญรับรอง มึงมีแนวฝากบ่มื้อน่ะ
บ่มีแล้ว บ่มี
มีอยู่
มีหยัง
นี่
มีหยัง
นี่
ใส่
มาม่าน่ะ
โอ้ยจะได้ก็เอาไปเถอะ
เออไปจังซั่นได้ไหม
จะเอาไปบ่นะมา
เอาเอาเอา
มา มึงจะเอาให้ เอา ผงใส่เอา
แล้วก็ว่ายังบ่สัน มันหมดอายุหมดแล้วบ่นี่
บ่ใหม่ๆเขามาเอาดูเนี่ย
นมแม่
ผมมาเอาดูเขายังเนี่ย
เด้เด็กน้อยบ่
เล็กน้อยไปให้เล็กน้อย
เออ
บุญพออีแม่ บุญพออีแม่อยู่น้ำยา
อืม
โอ้ยหลายหลาย มาผูกเขาใส่บาตรดีไหมเนาะ
เขาบอกวิพอวิแม่
ไปบ่อีบ่อีแม่
อีเอาไปให้มันนี่ละเกี่ยวไปให้เขานี่ละ
เอาไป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  บ่จะไป เอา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  เอา เอาไปพ่ออีแม่ก็เอาไปนี่เอาเดี๋ยวนี้เอาไปน้ำแน่ เออนั่นนั่นนั่นเอาไปเอาไปเอาไป จานสูตรเชียงบนเฮ้ย มาให้แต่เถอะเดินมาเอาไปกันมา
เออ
เอาไปแน่เอาไป
อันแนวกินบ่ได้ง่า
มือวันเด็ก
มื้อนี้วันเด็ก
ดำง่าเด้อ
เก็บเก็บเก็บ
โอ้โหจากวันเด็ก
วันเด็กเลยเมื่อเนี่ย
เอาไปแจกเด็ก
แม่นอีหลีวันเด็กอีหลี
วันเด็กรีบ่
ครับ
วันเด็กอีดีนะ
โอ้คือมันนี่วันเด็กเว้ยนี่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 
มื้อนี้วันเด็กเด้
โอ้
เนี่ยวันที่9วันเด็ก
เออ
มืออื่นก็เป็นวันเด็กคือกันตัวมืออื่นน่ะ
โอ้เลยหูจากวันเด็กคนนี้
วันเด็กแต่ว่าเด็กคือบ่มาโรงเรียนเถอะเนี่ย เขาคือบ่จัดงานจะได้อยู่คู่แม่ นมเอาให้
อะไรกัน น่าอายแล้วเราเนี่ยอายแล้วนะ
มันจะไป